สวัสดีครับกับผมนายกิษณะจันโพ
ดิฉันนางสาวลลิตาบุตรกลาง
ดิฉันนางสาวชัยเลขกระจายกลาง
ดิฉันนางสาวปัญญพรสังกลาง
และดิฉันนางสาว Phawan Yantraprakorn ค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราจะมานำเสนอสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนมหิศราธิบดีครับ
สถานที่แรกที่เราจะมาแนะนำกันนะคะ คือสถานที่คืออาคารสามสิบหกปีที่นี่ค่ะ อาคารสามสิบหกปีจะเป็นกิจกรรมในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงจัดกิจกรรมหลักๆอย่างเช่น การจัดพิธีไหว้ครูเกษียณครูและก็ ปัจฉิมนิเทศค่ะ
เมื่อเข้ามาในโรงเรียนนะครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือรูปปั้นของท่านเจ้าพระยามหิศราธิบดีนะครับ ที่เป็นรูปปั้นคู่โรงเรียนของเรามาตั้งแต่ช้านานนะครับ
สำหรับอาคารเรียนที่สามนะคะ ไว้ใช้ในการเรียนการสอนวิชา สังคมศึกษาภาษาต่างประเทศ และวิทยาการคำนวณคอมพิวเตอร์ค่ะ ในส่วนของอาคารเรียนนะคะ อาคารเรียนที่หนึ่งใช้สำหรับการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และแนะแนวค่ะ อาคารเรียนที่สองนะคะ ใช้สำหรับในการเรียนการสอนวิชาฟิสิกส์ เคมี และชีวะค่ะ
ในส่วนของร้านน้ำนะคะ จะมีเครื่องดื่มหลากหลายชนิด ไว้คอยรองรับบริการนักเรียนค่ะ
ส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นสนามกีฬาของโรงเรียนค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยสนามตะกร้อ สนามบาส สนามฟุตบอล และสนามวอลเลย์บอลค่ะ ซึ่งในหลังเลิกเรียนของทุกๆวันนะคะ ก็จะมีนักเรียนมาเล่นกีฬาในทุกๆวันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนมหิศราธิบดี เพียงเท่านี้ครับ พวกเราทั้งห้าคนขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ